อ่ะสวัสดีครับ พบกับเดิมบางแบตเตอรี่นะครับ ความรู้ดีๆไม่มีที่ไหนครับ มีที่นี่ครับ โอเคนะครับ อ่ะมาดูแบตตัวนี้ไม่ถ่ายยี่ห้อให้ดูแล้วกัน แต่ก็คงจะรู้นะครับ คงจะเห็นกัน แบตตรงนี้เป็น 120 แอมป์ลูกยาวนะครับ มีหูหิ้วสองข้างเห็นไหม11 เดือน 11 65 ไม่ใช่แบตที่ร้านนะ คือเป็นแบตของรถบรรทุกอ้อยนะครับรถบรรทุกอ้อย รถอุตสาหกรรม แบตพวกนี้นะครับ สไตล์พวกนี้นะครับ คืออะไรรู้ไหมจอด 6 เดือน วิ่ง 3 เดือน 4 เดือนนะจอด 6 เดือน วิ่ง 3 เดือน 4 เดือน มาดูกันมันเป็นอะไรนะครับมาดูกันมันเป็นอะไร ตอนมามี 8 โวลต์ไม่ได้วัดให้ดู เอามาดูช่องที่เสียก่อน ช่องที่เสียนะ นี่คือช่องที่เสีย เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม ช่องที่เสียนะ แล้วดูช่องที่ไม่เสีย ปั๊บ เห็นไหมครับ ช่องที่ไม่เสีย เห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นมาดูช่องนี้กันนะครับ ช่องอื่นปกติหมด ยกเว้นช่องเดียว ลูกนี้อยู่ขั้วลบของรถ ใช่ไหมครับ ลูกนี้อยู่ขั้วลบของรถ สังเกตที่อะไรครับ สังเกตที่นี่ เห็นไหมครับ สายพ่วงเห็นไหมครับ ต่อมาเห็นไหมครับ เคยบอกแล้วว่า วงจรของ DC เนี่ยไดชาร์จรถยนต์เนี่ยที่มันอยู่บนรถนะครับ เวลามันชาร์จน่ะกระแสไฟจะวิ่งไหลวนนะครับ จากลบไปหาออกบวก วนอยู่อย่างนี้ครับ เป็นอนุกรมไอ้ลูกที่โดนชาร์จก่อนคือลูกนี้ ใช่ไหมครับ ลูกนี้แล้วลูกนู้นเป็นโดนใช้นะครับ ใช้ร่วมไอ้ลูกเนี้ยถ้าไฟไม่หมดไม่มีปัญหานะครับ สันนิษฐานนะ อย่างที่เจอมาหลายๆเคสเนี่ย รถสไตล์พวกนี้คือจอดไฟหมดแล้วพ่วงสตาร์ทขับทำงานพอพ่วงขับสตาร์ททำงานแล้วติดใช่ไหมมันติดใช่ไหมติดแล้วก็คือว่าแบตมันยังใหม่อยู่ถูกไหมครับพอแบตมันยังใหม่อยู่พอติดไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเนี่ยดับสตาร์ทมันก็ติดอ่ะแบตใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร 2-3 วัน รู้เรื่อง นะครับหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้เรื่องเพราะว่าอะไรครับ แบตเตอรี่ค่าน้ำกรดน้ำกรดแยกตัวกับ อะไรนะ กรดแยกตัวกันนะครับระหว่างน้ำกับกรด อีกส่วนหนึ่ง ตัวกรดไปจับแผ่น อีกส่วนหนึ่งเป็นน้ำ ที่เขาเรียกเป็นจืดนะครับ กรดจืดกรดจืดก็คืออะไรคือกรดแยกตัวออกไปนะครับไปจับอยู่ที่แผ่นธาตุ ปัญหาก็คือ ไดชาร์จ โถมลงมา ที่ตัว แบตเตอรี่ทันทีนะครับในขณะที่ แบตเตอรี่ไฟ เหลือน้อยนะครับ มันก็จะลงมาเต็มที่เลยแบตเตอรี่มันรับไม่ได้เป็นตะกั่ว ถูกไหมครับ มันเป็นตะกั่วอ่อน พอโดนกระแสไฟหรือแอมป์ปริมาณสูงๆเนี่ย ทำให้แผ่นธาตุเกิดการแอนตี้ กระแสไฟที่มันไหลลงมากระแสแอมป์ที่มันไหลลงมามากๆทำลายตัวเอง นะครับทำให้ ช่องนี้ มีปัญหาทันที ไอ้ช่องเนี้ย น้ำเข้มไวมาก เข้มไวมากเพราะว่าอะไรไอ้นี่มันโดนก่อนเนี่ยพออันนี้โดนก่อนปั๊บอันนี้ มันไปไม่ได้พอมันไปไม่ได้มันกระโดดข้ามเลย มันอั้นไงพอมันอั้นปั๊บทีเนี้ย กระแสไฟมันไหลไม่สะดวกไงพอมันอั้นปั๊บมันก็ทำลายตัวเองพอมันทำลายตัวเองปั๊บมันกระโดดข้ามมานี่ ทำให้ไอ้ช่องที่เหลือๆเนี่ย น้ำได้หมด แล้วไอ้ช่องนี้ทำไมมันไม่ได้เพราะมันทำลายตัวเองไง กระแสมันสูงเกินไปทำให้แผ่นธาตุมีปัญหา หรือเสียหายไปเลย และทำให้กรด ไม่กลับมาเข้มเหมือนเดิม ไม่กลับมาเข้มเหมือนเดิมก็คือมัน ตะกั่วมันละลายว่างั้นเถอะ กระแสที่มันลงมามันแรงเกินไป นะครับ ถึงได้ย้ำบอกว่า รถทุกคันถ้าไฟหมดแล้วต้องปรับแรงดันก่อน ปรับแรงดันคือกระแสโวลต์ให้เท่ากับแรงจ่าย ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกเคส สังเกตง่ายๆเลยนะถ้าเป็นแบตกึ่งแห้งนี่ไปเลยอย่างไวเลยครับ นะครับ นี่คือแบตน้ำนะถือว่าแข็งที่สุดแล้วนะ ถือว่าแข็งในตระกูลแบตแล้วนะแบตน้ำ ก็ยังเป็นสาเหตุแบบนี้เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้เขาลดแผ่นธาตุลงให้มันเหลือ น้อยนิดครับเพื่ออะไรประหยัดต้นทุน เราก็มี คืออะไร อะไรหนามบ่งนะ หนามอะไรหนาม <laughs> พูดไม่ถูก <laughs> โอเค นั่นแหละนะ วิธีแก้คือ ต้อง นำแบต ที่ไฟหมดนะไปปรับแรงดันคือชาร์จก่อน ให้สถานะโวลต์นะมันเท่ากับไดชาร์จ พอมันเท่ากันแล้วทีเนี้ย ไดชาร์จที่เคย ที่มันมองว่าแบตลูกนี้มันไฟไม่มีเลยอ่ะมันก็จะมองว่าเอ้ยมันมีแล้ว มันก็จะปล่อยกระแสมาน้อยๆ แบตเตอรี่ไม่ชอบกระแสที่เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าชั่วโมงเต็มหรือครึ่งชั่วโมงเต็ม ไม่ใช่นะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จชั่วโมงเต็ม2ชั่วโมงเต็ม เป็นไปไม่ได้ครับ สตาร์ท1ครั้งเท่ากับชาร์จ1ชั่วโมง นะครับ อันนี้ คำนวณง่ายๆเลย สตาร์ท1ครั้งเท่ากับชาร์จ1ชั่วโมง โอเคนะครับ รู้เรื่องนะ โอเคนะ ลองคิดดูแล้วกันว่า แค่สตาร์ท1ครั้งต้องใช้เวลาชาร์จ1ชั่วโมงเลยเหรอ โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ โอเคนะครับ คือ จากการเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรที่ผมทำงานมาเนี่ย คือ ต้องขนาดนั้นเลย โอเคนะครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆคือมันอยู่ขั้วลบ อ่ะ ที่มันมีปัญหา เอาแล้วรถที่ มันมีลูกเดียวล่ะ มันก็มีปัญหา ได้นะครับ ก็มาวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นอะไรแบตแต่ละลูกมาไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ ย้ำอีกทีนึงคือ เวลาไฟหมด ไปปรับแรงดันก่อนหรือเอาไปชาร์จนั่นเอง ถ้าไม่ยกลงมาก็คือชาร์จบนรถได้เลย นะครับให้แรงดันหรือโวลต์เนี่ย นะครับมัน ใกล้เคียงกับ ที่ไดชาร์จปล่อยมาเอาแล้วไดชาร์จมันปล่อยเท่าไหร่ กระแสโวลต์ไอ้โวลต์แรงดัน ก็คือโวลต์น่ะนะ แล้วไดชาร์จมันทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่เกิน30แค่นั้นเอง นะครับ ไม่เกิน30ก็คือ ถ้าลูกเดียว 13.3 ขึ้น นะ 13.3 ขึ้นแล้วแต่ไดชาร์จแต่ละลูกไม่เท่ากันนะครับบางลูกก็ 14บางลูกก็ 13.8 บางลูกก็ 13.3 นะครับแล้วแต่เลยนะครับ ก็คือว่าถ้ารวม2ลูกก็เท่ากับ 26.6 ถูกไหมครับต้องไม่ต่ำกว่านั้น ไดชาร์จนะ โอเคไป มีแค่นี้ครับ มาวิเคราะห์ให้แล้วว่าเสียเพราะอะไรนะแล้วก็ข้อควรปฏิบัติ อย่างไรเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับแบตใช้ไม่ได้ครับ โอเค